โลหนึ่งนี่จ้างเขาปลูกก็ อ่า ประมาณเจ็ดร้อยนะ เขาเขาปลูก อ่า เขาจ้างตามน้ำหนักข้าวโพดนะคะ ถุงหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโลเนี่ย ข้าวโพดโลหนึ่งเขาคิดค่าจ้าง หนึ่งร้อยบาท เอ้ย เจ็ดร้อยบาทนะคะ นึกอยู่ ว่าจะเอาดีไม่ดีนะคะ คุณพัดก็สันดอกว่า คอยบ่แม่นเกษตร บ่อยากเศษเกษตรกรเป้ย ขนาดนั้นเลยเหรอคุณพัด เฮ้ย นะ เขาซื้อรถมาไถ เขา กับ เขากระโสโฆษณารถเขางั้น รถเขา สิมีงานทำ อ๋อไม่ คุณเขาก็บอกเหตุผลเนาะว่า ว่าเขามาไถหญ้าให้อย่างเงี้ย แล้วเราจะปลูกข้าวโพดไม่ได้แล้ว เพราะว่าดินมันจะแน่นไง คุณพัด เวลาเขาตัดหญ้าเนี่ย ดินมันจะแน่นนะ พอรถวิ่งไง ดินมันก็จะแน่นลงไป เพียงแต่ว่าหญ้ามันก็เตียนลงเท่านั้นเอง แค่ได้ ได้แค่ความเตียนนะ แต่ดินแน่น แหม่มก็เลยบอกว่า จะให้เขาไถด้วย ตัดเสร็จแล้วก็จะให้เขาไถด้วย เขาบอกไถไม่ได้แล้ว ยางโตแล้ว เดี๋ยวรากขาด รากขาดแล้วต้นยางจะล้ม อ้าว จบปัญหาไปอีก ก็เลยเอาไม่ไถ แม่บอกว่า เดี๋ยวจะจ้างคนมา อ่า เดี๋ยวจะจ้าง จ้างเขานั่นแหละ เพราะเขามีทุกอย่างเลยคุณพัด จ้างเขามาปลูกข้าวโพด เขาบอกปลูกไม่ได้ครับ ว่างั้น ดินมันแข็ง ดินมันแน่น นอกจากแทงสักได้ครับ โอ้ย เราจะหาเงินให้เขานั่นนั่นน่ะ ไถก็ อ่า ไถก็ลดเขานะคะ คุณพัด ปลูกก็ลดเขานะ เขายังบอกแบบนี้เลยอ่ะ อืม ก็ยังดีนะที่เขาบอกเราประมาณนั้นนะคะ คุณธนง ดงมาดาน สวัสดีครับ คุณธนง ดงมะเขือ สวัสดีครับ คุณธนง ดงแสมสวัสดีนะคะ ขอบคุณที่มาทักทายนะคะ คุณพัดกันเนาะเนาะเนาะ ใช่ คือเราจะหางานให้เขาทำนั่นแหละ เขากลับบอกเราแบบนี้อ่ะ เออ คิดดูดิ เขากลับบอกเราแบบเนี้ย ก็ดีไปอย่างเนาะ ให้ความรู้เราด้วยนะคะ ใช่ ถูกต้องค่ะคุณพัด เป็นปัญหาต่ออุปกรณ์เขาแล้ว แล้วโพดจะออกไม่สวยด้วยนะคะ คุณพัด คือทาง เอ่อ เวลาเขาปลูกไปเนี่ย เอ่อ เม็ดข้าวโพดมันจะลอยไง เม็ดข้าวโพดมันจะลอยไง เพราะว่ามันลงดินไม่ได้ไม่ลึกไง เม็ดข้าวโพดจะลอยนะ แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกด้วยไง เขากลัวแบบว่า เดี๋ยวฝนตกมาน้ำจะพาเม็ดข้าวโพดหนีหมดไง เขากลัวแบบนั้นด้วย คุณพันธ์บอกว่าที่นี่พอเสร็จงาน หรือค้างซ่อมหนัก อืม เขากลัวเม็ดมันลอยไง พอเม็ดมันลอยเสร็จนี่ก็เดี๋ยวเกิดฝนตกลงมา ฝนมันก็ช้าเม็ดหนีหมดไงเออก็ถูกของเขาเหมือนกันนะ เขาบอกว่ามัน ได้ผลไม่เต็มที่ประมาณนั้น นะคะ เพราะว่าดินแน่นแล้วแถอ่า ใช้รถปลูกอ่ะมันจะลอย หมายถึงรถไถค่ะอืม อืม อันนี้แหม่มก็ไม่รู้เนาะ นะคะ แต่เขาก็แต่เขาก็ไม่ชอบนะ เขาเขาจะบ่นอยู่เรื่อยนะเรื่องว่า พอเราไปตัดหญ้าไปไถที่ที่สวนที่ปลูกผักแล้วไม่เอา ไม่เอาตาข่ายออกอ่ะเขาโกรธมากเลยเขาไม่ชอบเพราะว่าเพราะว่าตาข่ายมันตาข่ายมันตัดไม่ขาดไง นะเครื่องมันตัดตาข่ายไม่ขาดไงแล้วเครื่องอ่าตาข่ายมันจะไปพันเครื่องเขาอ่ะประมาณนั้นนะคะ นะอ้าวมืดมาอีกแล้วมืดมาอีกแล้ว เริ่มมืดแล้วค่ะ คุณธนงดงรักสวัสดีครับผมคุณธนงดงลำพูสวัสดีครับ คุณธนงดงตำแยสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่มาทักทายนะครับขอบคุณหัวใจพลังบวกครับคุณพัชรพันธ์ก็ให้กอดๆมานะคะขอบคุณมากๆค่ะ นะจ๊ะ คุณพัชก็โอโยโยใช่คุณพัช มันทุกอย่างมันก็ต้องมีข้อแม้เนาะ ทุกอย่างมันมีข้อแม้หมดนะอารมณ์มาด้วยค่ะทุกคน ลมก็มานะ อ่ะ ลมแรงมากนะคะ